หลง จงตื่นขึ้นมา เพื่อรวมเป็นพลังแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติดจากผืนแผ่นดินไทย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าใจเป็นสอง แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรี
เราขอนำท่านผู้เกียรติทุกท่านย้อนรอยกลับสู่อดีตสมัยครั้งที่เรายังมีราชธานีนามว่า อโยธยาศรีรามเทพนครนะครับตอนนี้ไอเสมา เพิ่งจะ เสีย นะครับอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่นสืบต่อไป ซึ่งการประหารชีวิตนั้น จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อการ กำจัดผู้ที่กระทำผิดกฎหมายของบ้านเมืองไปจากสังคมอย่างถาวร ไม่ให้มีโอกาสกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมและชุมชนอีก เอาว่าถึงการประหารชีวิตด้วยดาบนะฮะเท่าที่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด เริ่มมีการใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยกฎหมายพระอัยการศึกประมาณปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และเลิกใช้การประหารด้วยดาบในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งตรงกับแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเอง นะครับก็ถือว่าเป็นธรรมดาของการแสดงนะฮะไม่ว่าจะแขนงใดวิชาใดก็ต้อง มีการไหว้ครูก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นครูร้องครูเล่น ครูเต้นทั่วไปก็ต้องมีการร้องการรำ นะฮะต้องมีครูนะครับ ซึ่งเราในวันนี้นะก็ศิษย์มีครูนะครับเพราะโบราณท่านถือเนี่ยคนที่ศิษย์ไม่มีครูเปรียบเหมือนงูไม่มีพิษนะครับซึ่งวันนี้ครูของเรานะฮะที่ อนุเคราะห์การฝึกท่าร่ายรำดาบนะครับอาจารย์บุญเหลือว่านเครือ จาก วิไลสารพัดช่างกำแพงเพชรนะฮะอำนวยการฝึกซ้อมโดย นายกฤษกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางกำแพงเพชร นะครับที่ได้ยินกระทืบเท้าเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นการกระทืบข่ม นะข่ม ผู้ที่จะประหารชีวิตดูว่ายังสะทุ้งสะเทือนหรือเปล่า นะครับถ้ายังสะทุ้งสะเทือนอยู่นี่ก็จะยังไม่ลงดาบ นะครับแม้การประหารในปัจจุบันเนี่ยนะครับคนที่เจ็บป่วยเนี่ยก็ยังไม่นำเข้าหลักประหารนะครับต้องรักษา ให้หายดีก่อนก่อนจะนำเข้าสู่หลักประหารเพราะฉะนั้น จะลงดาบประหารเนี่ยต้อง คนที่จะโดนประหารต้องมีจิตที่ตั้งมั่นนะครับไม่หวาดนะครับนายประภากรเอี่ยมไผ่เจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญงาน การแสดงของเราในชุดนี้วันนี้นะครับโดยมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนนะครับเยาวชนให้เห็นถึง โทษถึงพิษภัยของยาเสพติดนะครับคนที่เขาไปหลงยุ่งเกี่ยวในวังวนของยาเสพติดถ้าเลิกไม่ทันปรับตัวไม่ได้ สุดท้ายก็คือหลักประหารนี่แหละครับ ตอนนี้เพชฌฆาตของเราทั้งห้าท่านก็ไล่ล้อมรอบ หุ่นที่จะทำการประหารนะครับวันนี้ เมื่อกี้ท่านผู้ว่าราชการได้สั่งประหารทั้งสามหุ่นเลย นะไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่หนึ่ง นะดช ยาบ้าผู้ค้ารายสำคัญ นะครับหรือจะเป็นดชยาไอ ผู้ค้า รายใหญ่นะกับดชเฮโรอีนที่อยู่ด้านหน้า ตีกองกระชั้นขึ้นมาแล้วครับเพชฌฆาตย่างสามขุนเข้าหากลุ่มเป้าหมาย อาจจะลงดาบไม่ลง มาดูว่าหุ่นสะดุ้งสะเทือนหรือเปล่า วัน วันไม่เพชฌฆาต เอ้ยเกือบแล้วครับแทงยังไม่ลงดาบสักที เออนี่แหละท่านี่ เอาชุบเอาโหยังยังไม่ลงดูว่าหุ่นตัวไหนจะโดนลงดาบไปก่อน ตอนนี้เพชฌฆาตก็ย่างสามขุนเข้าหา ซึ่งการลงดาบนี่จะเป็นเพชฌฆาตดาบหนึ่งเป็นคนลงมือ ประหารก่อนถ้าหัวยังไม่หลุดกระจุยก็เป็นหน้าที่ของดาบสองที่จะลงซ้ำ โอ้ โอ้ ไม่ขาดเป็นหน้าที่ของดาบสองต้องแทง ไอ้คุณตัวที่สามไปไหนครับเอาตัวที่สามไปไหนจับไปด้วยจับไปด้วย โอ้ คุณตัวที่สาม อ้าวเฮ้ย ไปยังไงนี่นอชอยโรอิน เอาจับมาจับมาโอ้ ไปได้ยังไงนี่นำตัวขึ้นมานี่ ถูกต้องถูกต้อง เอานำตัวไปนี่เลย หนีได้ไงแหกหักหลบหนีอย่างนี้ เนี่ยต้องโดน ต้องโดนอีกกระทงหนึ่งแล้วเนี่ย